ไปให้ดูว่ามันไม่มีเสียงตกกระทบเลยสักนิดบวกกับเดนที่ใช้เบ็ดตกปลาค่อยๆหย่อนลงไปแต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะถึงก้นหลุมแม้แต่น้อยจูลี่เลยยอมเสียสละกล้องวิดีโอของเธอเอามาผูกเชือกและหย่อนลงไปข้างล่างระหว่างนั้นพวกเขาก็คาดเดากันไปต่างๆนานาว่ามันอาจจะเป็นหลุมศพโบราณหรือว่าสุสานใต้ดินก็ได้จากนั้นเดนก็ดึงเชือกขึ้นมาและพบว่ากล้องถ่ายวิดีโอยังปลอดภัยดีทั้งสามเลยเอาไปเสียบเข้ากับจอทีวีเพื่อจะดูว่ามันถ่ายติดอะไรบ้างแต่มันก็ไม่มีอะไรนอกจากความมืดในตอนนั้นเองซูซานแม่ของเดนก็กลับบ้านมาพอดีพวกเขาเลยหันกลับไปทักทายเธอทำให้ไม่เห็นดวงตาที่ถ่ายติดมาในวิดีโอและเดนก็ปิดมันไปโดยที่ไม่ได้หันกลับไปดูมันเลยด้วยซ้ำจูลี่ที่เกรงใจเลยขอตัวกลับบ้านไปทานมื้อค่ำกับครอบครัวในคืนนั้นลูคัสที่ยังไม่ค่อยชินกับบ้านหลังใหม่ก็มาขอนอนกับเดนเพราะเขากลัวที่จะต้องอยู่คนเดียวส่วนจูลี่เธอก็รู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ที่ใต้เตียงของเธอแต่เมื่อเธอก้มลงไปมองก็ไม่พบกับอะไรทั้งนั้นวันรุ่งขึ้นแม่ก็จำเป็นต้องพาลูคัสไปสมัครเรียนจูลี่เลยชวนเดนไปเที่ยวในเมืองด้วยกันเพื่อจะได้รู้จักสถานที่ต่างๆระหว่างที่กำลังเดินเล่นอยู่นั้นจูลี่ก็ถามว่าแล้วพ่อของเธอหายไปไหนแต่เดนนั้นเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่ประเด็นนี้ได้ถูกปัดตกไปทั้งคู่เดินมาเจอป้ายสวนสนุกเดนเลยชวนจูลี่ไปเล่นที่นั่นด้วยกันแต่จูลี่ตอบว่ามันปิดไปตั้งนานแล้วตั้งแต่เกิดเรื่องบางอย่างขึ้นซึ่งเธอก็ไม่ยอมอธิบายเช่นเดียวกันจากนั้นพวกเขาก็มานั่งกินมื้อกลางวันที่ร้านคาเฟ่ประจำเมืองระหว่างนั้นจูลี่ก็ช่วยแนะนำร้านต่างๆให้เขารู้จักเดนเลยถามเธอว่าสร้อยคอที่ใส่อยู่แฟนของเธอเป็นคนซื้อมาให้ใช่ไหมจูลี่ตอบเพื่อนของเธอให้มันเป็นของขวัญต่างหากทำให้เดนรู้ว่าจูลี่นั้นเธอยังไม่มีแฟนและเขาก็สามารถเดินหน้าจีบเธอได้อย่างเต็มที่จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงแม่ก็พาลูคัสกลับมาส่งที่บ้านและจำเป็นต้องออกไปทำงานต่อเธอเลยต้องทิ้งลูคัสเอาไว้ที่บ้านคนเดียวและโทรตามให้เดนรีบกลับมาดูแลน้องเมื่อลูคัสเดินเข้าไปในห้องนอนของตัวเองเขาก็เจอเข้ากับตุ๊กตาตัวตลกซึ่งมันทำให้ลูคัสกลัวเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นโรคหวาดกลัวตัวตลกตั้งแต่เด็กลูคัสเลยคิดว่านี่อาจจะเป็นฝีมือของเดนที่อยากจะแกล้งให้เขากลัวลูคัสเลยใช้ผ้าห่มห่อมันเอาไว้และเอาไปทิ้งไว้บนเตียงนอนของเดนเพื่อเอาคืนส่วนจูลี่ขณะที่เธอกำลังเข้าห้องน้ำเธอก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังออกมาจูลี่เลยก้มลงไปดูและพบกับขาของเด็กสาวที่มีเลือดไหลออกมาพร้อมกับไฟที่ดับลงจนมืดสนิทเธอเลยไปที่ประตูทางออกและพยายามที่จะเปิดแต่มันก็ถูกล็อกเอาไว้ทันใดนั้นก็มีเด็กสาวเดินตรงเข้ามาหาเธอและเมื่อจูลี่ได้เห็นใบหน้าของเด็กคนนั้นเธอก็รู้สึกคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูกก่อนที่เพื่อนของเธอจะเดินเข้าห้องน้ำมาและเด็กคนนั้นก็หายตัวไป จูลี่เลยชวนเดนกลับบ้านเพราะเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก กลับมาที่ลูคัสด้วยความสนเขาก็ลงไปที่ห้องใต้ดินเพื่อจะสำรวจหลุมนั้นโดยลำพังและเมื่อประตูถูกเปิดออกเสียงกระดิ่งของตัวตลกก็ดังขึ้นและมันก็ปรากฏตัวขึ้นบนโต๊ะทำงานลูคัสที่หวาดกลัวเลยจะวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนแต่เจ้าตัวตลกก็ตามมาดักเขาที่บันไดและโผล่มาอีกครั้งจากทางด้านหลังลูคัสเลยใช้กล่องครอบตัวมันเอาไว้และวิ่งหนีขึ้นไปข้างบนได้สำเร็จเมื่อเดนกลับมาที่บ้านลูคัสก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังแน่นอนว่าเดนต้องไม่เชื่อและพาลูคัสลงไปสำรวจดูที่ห้องใต้ดินด้วยกันแต่เมื่อทั้งคู่ลงมาข้างล่างก็พบกับเด็กผู้หญิงคนเดียวกับที่จูลี่เจอในห้องน้ำซึ่งเธอก็ไม่ได้พูดอะไรและเดินหนีขึ้นไปข้างบน ทั้งคู่เลยตามออกไปดูแล้วพบว่าเด็กคนนั้นได้เดินออกไปทางประตูหน้าบ้านลูคัสเลยจะไปถามจูลี่แต่เดนก็ห้ามเอาไว้เพราะมันจะทำให้เขาดูขายขี้หน้าแต่เมื่อกลับเข้ามาในบ้านจูลี่ก็ตามมาด้วยเพื่อจะถามว่าพวกเขาเห็นอะไรกันแน่และทั้งสามก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงคนนั้นพร้อมกันเธอกำลังเดินลงไปที่ห้องใต้ดินเมื่อตามมาดูก็ได้เห็นว่าเด็กคนนั้นคลานกลับเข้าไปอยู่ในหลุมพวกเขาเลยต้องหาอาวุธมาป้องกันตัวและรอว่าเด็กคนนั้นจะขึ้นมาอีกเมื่อไหร่จูลี่เดาว่ามันอาจจะเป็นประตูนรกก็ได้แต่ลูคัสคิดว่ามันคือประตูมิติซะมากกว่าทั้งสามรออยู่ที่นั่นเป็นเวลานานจนเผลอนอนหลับไปซึ่งแม่ที่เพิ่งจะเลิกงานก็ลงมาบอกให้พวกเขาแยกย้ายกันได้แล้วเดนเลยจะล็อกกุญแจเอาไว้อย่างเดิมแต่ปรากฏว่ากุญแจทั้งหมดมันได้หายไปทั้งสามเลยช่วยกันลากตู้เหล็กที่หนักมากๆมาทับประตูเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กคนนั้นขึ้นมาอีกจากนั้นจูลี่ก็ขอตัวกลับบ้านไปแต่เมื่อเดนกำลังจะขึ้นไปข้างบนเขาก็สังเกตเห็นกระป๋องเบียร์ที่ดูคุ้นตาแต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจแต่เดินขึ้นไปข้างบนในห้องครัวลูคัสและเดนได้พบว่าแม่เธอชวนเพื่อนที่ทำงานมาดื่มต่อที่บ้านซึ่งมันก็ทำให้เดนรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากที่แม่ทำแบบนี้และขอตัวขึ้นไปนอนโดยที่ไม่ได้พูดอะไรวันรุ่งขึ้นจูลี่ก็มาหาเดนที่บ้านแต่เช้าและทั้งสามก็ลงไปที่ห้องใต้ดินด้วยกันทำให้ได้พบว่าตู้เหล็กที่ลากมาทับประตูนั้นถูกใครบางคนจับมันตั้งขึ้นซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะตู้เหล็กมันหนักเอามากๆจูลี่เลยบอกว่าซาตานอาจจะเป็นคนทำเพราะเราบังอาจไปขวางประตูนรกเอาไว้ส่วนเดนเขาก็เจอเข้ากับเข็มขัดของใครบางคนที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับตอนที่เจอกระป๋องเบียร์ไม่มีผิดเขาเลยตัดสินใจใช้ตะปูตอกปิดตายหลุมนี้เอาไว้และเริ่มอยากจะรู้ว่าหลุมนี้มันมีที่มายังไงกันแน่จูลี่เลยพาเขาไปที่โรงงานทำถุงมือล้างเพื่อเจอกับข่าวเจ้าของบ้านคนเก่าแต่เหมือนว่าข่าวนั้นจะไม่ค่อยอยากคุยกับทั้งสามคนสักเท่าไหร่จนเมื่อเด่นเริ่มถามเรื่องหลุมที่ห้องใต้ดินเขาก็มีอาการตกใจอย่างสุดขีดเขาเล่าให้ฟังว่าหลุมนี้เขาไม่ได้เป็นคนขุดมันขึ้นมาแต่มันมีมาตั้งแต่ที่โลกได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วใครก็ตามที่ยื่นหน้าเข้าไปมองข้างในมันจะตามล่าคนคนนั้นรวมทั้งฉันด้วยจากนั้นข่าวก็เริ่มโมโหจนควบคุมตัวเองไม่อยู่เดนเลยรีบพาทุกคนหนีออกไปข้างนอกจนเผลอทำสมุดสเก็ตภาพตกเอาไว้ ขณะที่กำลังกินมื้อค่ำแม่ก็บอกว่าเธอจำเป็นจะต้องไปฝึกงานที่โรงพยาบาลอื่นเพื่อจะได้เลื่อนขั้นเป็นหมอและได้เงินเดือนมากขึ้นทำให้ต่อจากนี้แม่อาจจะต้องกลับบ้านดึกทุกคืนซึ่งเดนก็เข้าใจและไม่ได้ขัดอะไรแต่ในใจเขาก็ยังคงเป็นห่วงแม่เพราะกลัวว่าเธอจะเจออะไรแย่ๆแบบที่เคยผ่านมาก็ได้แต่ก็เหมือนว่าแม่จะรับรู้ได้ในคืนนั้นเธอเดินมาหาเดนในห้องนอนเพื่อจะพูดคุยด้วยเดนเลยเข้าเรื่องและถามตรงๆไปว่าแม่ไม่รู้สึกกลัวถึงสิ่งที่พ่อเคยทำกับพวกเราบ้างเลยเหรอทำไมยังกล้ายุ่งกับผู้ชายคนอื่นอีกแม่ตอบว่าผู้ชายทุกคนไม่ได้เหมือนกันหมดดูอย่างลูกเป็นตัวอย่างแม่มั่นใจว่าลูกจะไม่มีทางทำร้ายลูคัสอย่างแน่นอนเดนเลยยอมเข้าใจและเปลี่ยนมุมมองของตัวเองดูใหม่ซึ่งสาเหตุจริงๆแล้วนั้นพ่อของเดนและลูคัสเขาเป็นพวกติดสุราและมักจะทำร้ายทั้งคู่เป็นประจำนั่นเองมันเลยเป็นปมฝังใจเดนมาตลอดในเวลาเดียวกันนั้นเองตะปูที่ตอกปิดหลุมเอาไว้ก็ถูกดันขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวส่งผลให้คาวที่กำลังวาดรูปอยู่เจอเข้ากับเหตุการณ์แปลกๆไฟโรงงานค่อยๆแตกไปทีละดวงจนมืดสนิทพร้อมกับเสียงกรีดร้องของเขาที่ดังขึ้นเมื่อถึงตอนเช้าเดนก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเขาทำสมุดสเก็ตภาพหายไปเขาเลยเดินทางไปที่โรงงานทำถุงมือแค่คนเดียวและเจอเข้ากับสมุดของเขาที่ถูกวาดภาพจนเต็มทุกหน้าแต่กลับไม่พบวี่แววของคาวแม้แต่น้อยเดนเลยกลับมาเล่าให้จูลี่ฟังว่าคาวอาจจะหนีไปแล้วและเขาก็เอาแต่หมกมุ่นอยู่กับรูปภาพปริศนาที่คาวทิ้งเอาไว้จนไม่เป็นอันทำอะไรแม้จูลี่จะใส่ชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่แต่เดนก็ไม่แม้แต่จะสนใจเลยสักนิดเธอเลยใช้แผนเด็ดอ้อนวอนจนเดนยอมลงมาเล่นน้ำด้วยและในตอนที่เดนกำลังดำน้ำอยู่นั่นเองเขาก็เห็นชายร่างยักษ์ยืนอยู่ที่ริมสระแต่เมื่อขึ้นไปดูก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่นและเจอแค่เพียงรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ชายคนนั้นทิ้งเอาไว้ด้วยความสงสัยจูลี่และเดนก็เดินตามรอยเท้านั้นไปส่วนลูคัสที่อยู่คนเดียวเขาก็ได้ยินเสียงกระดิ่งของตัวตลกและมันก็ทำให้เขาหวาดกลัวเป็นอย่างมากเมื่อลูคัสหันกลับไปมองก็ปรากฏว่ามันเป็นเสียงกระดิ่งของสุนัขจูลี่ที่เดินผ่านมาเท่านั้นแต่ทันใดนั้นก็มีบางอย่างกระชากตัวเขาลงไปในน้ำและดึงขาเอาไว้สุนัขของจูลี่จึงเริ่มเห่าส่งเสียงดังทำให้เดนและจูลี่ได้ยินและตามมาช่วยเอาไว้ได้ทันลูคัสร้องไห้และเล่าว่าอยู่ดีๆพื้นสระก็กลายเป็นหลุมแบบในห้องใต้ดินและตัวตลกมันก็พยายามจะลากเขาลงไปเดนเลยบอกลาจูลี่และพาลูคัสเข้าไปพักในบ้านถ้าไม่มีเสียงเห่าของสุนัขตัวนี้บางทีลูคัสอาจจะหายไปเหมือนกับคาวแล้วก็ได้และในตอนที่เด่นพาลูคัสมานอนนั่นเองเขาก็เห็นรอยมืออยู่ที่ขาของน้องซึ่งมันแปลว่าสิ่งที่ลูคัสพูดเป็นเรื่องจริงเด่นเลยกลับไปดูที่สมุดสเก็ตภาพและเอาทุกรูปมาประกอบเข้าด้วยกันแต่ยังไม่ทันจะทำสำเร็จเสียงผิวปากที่คุ้นเคยก็ดังมาตามสายลมมันนำให้เขาเข้าไปในห้องครัวและพบกับจดหมายฉบับหนึ่งที่จ่าหน้าถึงเขา และภายในนั้นก็เขียนว่าสวัสดีไอ้หนูเดนจำได้ในทันทีว่ามันเป็นลายมือของพ่อเขาและมันก็ทำให้เขาหวาดกลัวอย่างสุดขีดส่วนลูคัสเขาก็ได้ยินเสียงคนเรียกมาจากข้างล่างแต่เมื่อออกมาดูก็พบว่าเป็นตำรวจที่เข้ามาถามว่าหนูรู้จักเด็กสาวในภาพนี้ไหมแต่ลูคัสยังไม่ทันจะตอบอะไรตำรวจคนนั้นก็เดินลงไปที่ห้องใต้ดินทำให้ได้เห็นรูบนหัวของเขาด้วยความกลัวลูคัสก็วิ่งหนีขึ้นไปข้างบนและพบกับเดนที่เดินมาพอดีเมื่อเขาเล่าสิ่งที่เจอให้ฟังเดนก็รีบเดินตามลงไปที่ห้องใต้ดินและได้พบว่าตำรวจคนนั้นได้คลานกลับเข้าไปอยู่ในหลุมเดนเลยดูภาพที่ตำรวจคนนั้นทิ้งเอาไว้และพบว่าเด็กสาวทั้งสองคนได้ใส่สร้อยแบบเดียวกับของจูลี่ไม่มีผิดในเวลาเดียวกันนั้นเองขณะที่จูลี่กำลังนอนหลับเด็กสาวคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นในห้องนอนของเธอพร้อมกับพูดขึ้นว่าฉันขอสร้อยของเธอได้ไหมของฉันมันขาดไปแล้วทำให้จูลี่หวาดกลัวเป็นอย่างมากและตัดสินใจปีนหนีออกไปจากทางหน้าต่างทำให้ได้เจอกับเดนและลูคัสที่มาหาเธอพอดีเพราะจะถามเธอเรื่องสร้อยแต่จูลี่ก็เอาแต่พูดว่ามันเป็นไปไม่ได้เด็กคนนั้นตายไปตั้งนานแล้วและฉันก็เป็นคนที่ปล่อยให้เธอตายหลังพูดจบก็เหมือนว่าจูลี่จะนึกอะไรออกและรีบวิ่งไปที่ไหนสักที่ซึ่งเดนก็รีบตามไปด้วยความเป็นห่วงและบอกให้ลูคัสรออยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้านเดนไล่ตามจูลี่มาจนถึงสวนสนุกร้างและเจอว่าเธอกำลังนั่งอยู่กับเด็กคนนั้นบนรางรถไฟเหาะเด็กคนนั้นถามจูลี่ว่าทำไมเธอถึงปล่อยให้ฉันตายพร้อมกับกระโดดลงไปข้างล่างแต่จูลี่ก็สามารถจับเอาไว้ได้ทันเด็กคนนั้นเลยถามว่าทำไมตอนนั้นเธอถึงไม่ยอมช่วยฉันจูลี่ตอบฉันพยายามแล้วแต่ตอนนั้นฉันยังเป็นเด็กและกลัวมากๆเด็กคนนั้นเลยถามต่ออีกว่าและตอนนี้เธอไม่กลัวแล้วใช่ไหมจูลี่ตอบฉันไม่กลัวอีกต่อไปแล้วและมันก็ทำให้เด็กคนนั้นไม่มีตัวตนอีกต่อไปจากนั้นเดนก็ตรงเข้ามาคว้าตัวเธอขึ้นจนจูลี่หลุดออกจากภวังค์ส่วนลูคัสที่รออยู่คนเดียวเขาก็ได้ยินเสียงของเดนเรียกมาจากห้องใต้ดินด้วยความเป็นเด็กเขาก็นึกว่าเดนกลับบ้านมาแล้วและตามลงไปในทันทีแต่ทว่าเสียงนั่นกลับเป็นเสียงของตุ๊กตาตัวตลกที่ล่อให้เขาติดกับดักมันตรงเข้ามาหวังจะลากตัวลูคัสลงไปในหลุมกับมันแต่ลูคัสก็พยายามต่อสู้อย่างสุดกำลังเขาล่อให้มันกระโดดเข้ามาใส่พัดลมระบายอากาศได้สำเร็จทำให้ตุ๊กตาตัวตลกถูกปั่นจนไม่เหลือชิ้นดีและเขาก็สามารถเอาชนะความกลัวของตัวเองได้สำเร็จเดนเลยพอจะเข้าใจว่าเจ้าปีศาจในหลุมมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรากลัวอย่างเช่นลูคัสที่เป็นโรคกลัวตัวตลกและจูลี่เธอกลัวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของเธอถ้าเราไม่กลัวปีศาจมันก็จะไม่มีอยู่จริงลูคัสเลยถามว่าแล้วนายอะกลัวอะไรเดนที่อยู่ต่อหน้าจูลี่ก็ตอบว่าเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแต่ลูคัสเขายังไม่หายกลัวและขอเก็บของไปนอนที่บ้านของจูลี่จนกว่าแม่จะกลับมาระหว่างที่รอเดนและจูลี่ก็ช่วยกันต่อภาพที่คาวาดเอาไว้ส่วนลูคัสที่กำลังเก็บของเขาก็เจอเข้ากับชายร่างยักษ์ที่มาจับตัวเขาไป และเมื่อเด่นสามารถต่อภาพนั้นจนเสร็จเขาก็รู้ได้ในทันทีว่าชายร่างยักษ์มันคือพ่อของเขานั่นเองและเด็กในภาพก็คือลูคัสเดนเลยรีบวิ่งขึ้นไปหาลูคัสข้างบนแต่ก็ไม่พบใครอยู่ที่นั่นและมีแค่เพียงรอยเท้าที่นำลงไปที่ห้องใต้ดินเดนเลยจะตามลงไปเพื่อช่วยลูคัสจากพ่อของตัวเองซึ่งนั่นมันก็คือความกลัวของเดนที่เขาพยายามจะปกปิดมาตลอดพ่อของเขาทำร้ายเขาและน้องชายทุกคืนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสรวมถึงแม่ที่พยายามจะห้ามก็โดนไปด้วยเขาจึงต้องแจ้งตำรวจให้มาจับตัวพ่อไปทุกครั้งที่มีจดหมายมาจากเรือนจำแม่และเด่นก็จะพาน้องย้ายบ้านหนีเพราะไม่อยากให้จดจำว่าเคยมีพ่อที่เลวขนาดนี้มาก่อนเด่นได้ใช้เชือกมัดตัวเองเอาไว้และกระโดดลงไปในหลุมแต่หลุมนั้นมันก็ลึกจนเกินไปและทำให้ท่อน้ำที่มัดเอาไว้หลุดออกทำให้เด่นตกลงมาอยู่ตรงหน้าบ้านหลังเก่าที่เขาเคยถูกพ่อทำร้ายและเห็นลูคัสที่ถูกขังอยู่ในห้องทันใดนั้นพ่อก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเสียงผิวปากเด่นเลยรีบหนีเข้าไปในบ้านเพื่อจะช่วยเหลือลูคัสเขาตรงเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้าเพราะจำได้ดีว่าพวกเรามักจะเข้ามาซ่อนกันอยู่ที่นี่จากนั้นเสียงฝีเท้าของพ่อก็ดังขึ้นเดนเลยรีบพาน้องปีนหนีไปตามชั้นวางของและสั่งว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต้องปีนขึ้นไปจนกว่าจะเจอทางออกและในตอนนั้นเองมือของพ่อก็กระชากเอาตัวเดนออกไปพร้อมกับตรงเข้ามาเพื่อจะฆ่าเขาด้วยพละกำลังที่รุนแรงทำให้การโจมตีของพ่อสร้างความเสียหายจนบ้านแทบจะพังพินาศเดนจึงพยายามจะข่มใจพร้อมกับพูดว่าผมไม่กลัวพ่ออีกต่อไปแล้วพ่อต่างหากที่ต้องกลัวเพราะพ่อกำลังจะหายไปตลอดกาลทำให้พลังของพ่อเริ่มอ่อนและตัวเล็กลงเรื่อยๆเดนจึงสามารถจัดการกับพ่อได้อย่างง่ายดายจากนั้นเขาก็ปีนขึ้นมาจากหลุมได้สำเร็จและเป็นเวลาเดียวกับที่แม่กลับมาพอดีด้วยความสงสัยแม่เลยเดินมาเปิดที่หลุมนั้นดูและพบว่ามันกลายเป็นแค่ฝาปิดท่อส่งแก๊สที่ไม่มีอะไรอีกต่อไปและเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดกำลังจะจบลงได้ดีทว่าลูคัสก็ดันไปถามแม่ว่าแม่เคยกลัวอะไรบ้างไหมซึ่งแม่ก็ตอบว่าตอนเด็กๆแม่กลัวว่าจะมีอสูรกายออกมาจากใต้เตียงและนั่นก็ทำให้หลุมเปิดขึ้นอีกครั้งและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือหลุมลึกลับที่คาวล็อกเอาไว้